เรามีความภาคภูมิใจอย่างสุดซึ้งที่น้องเขามีความรักสัตว์เหมือนเรา ใช่ไหมรัก
ใช่ครับ
รักรักสัตว์พูดรักสัตว์รักสัตว์
รักสัตว์ครับ
เออเอาไปเราเดินไปนะครับทุกคน วันนี้เราพาหมามาเดินเล่นกันใช่ไหมครับตั้งใจ
ใช่
ใช่ครับคือลุงเก่งอ่ะต้องแบกข้าวเหนียวนะครับเนี่ยข้าวเหนียวมันดื้อมากเลยนะครับทุกคนครับผมก็เลยต้องให้หลานมาช่วยนะครับทุกคนต้องรู้จักหลานผมอยู่แล้วแหละชื่อน้องตั้งใจนะครับเป็นลูกชายของแอดมินตุ๊กติ๊กของเรานั่นเองนะฮะในหันหลังที่หันหลังหันหลังเออพ่อ พาหนูมาทำอะไรเนี่ยเออนี่นะครับเราก็เลยพาอู้เดินเป็นสาวเป็นนางอย่ามามีขี้ตาพ่อไม่ชอบเข้ามา สวัสดีจ้า ความเป็นธรรมชาตินะครับทุกคนครับเราก็อยู่กับเด็กๆนะครับทุกคนนี่เด็กๆดูชอบตั้งใจก็ดูชอบนะครับตั้งใจบอกว่าไม่หนักเลยใช่ไม่หนักเลยครับทุกคนครับดูอ่ะตั้งใจตั้งใจพาน้องๆเดินโชว์หน่อยเร็ว อ่าเออเดินเลย เป็นไง รู้สึกว่าเด็กๆชอบมากเลยนะครับดูจากหน้าตาของสาลี่นะครับมีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรวมไปถึงหันหลังมาหันหลังมาหันหลังมา กองกองก็โอ้ยกองกองก็ยิ้มแสดงว่ากองกองชอบนะแล้วไหนดูหน้าตาตั้งใจหน่อย อ๋อตั้งใจดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส และตั้งใจก็บอกว่าชอบในการพาหมามาเดินเล่นรวมถึงตั้งใจก็พูดว่าไม่หนักด้วย ไม่หนักพูดไม่หนัก
ไม่หนักครับ
เออไม่หนักนะครับเออเดี๋ยวเราจะนี่ข้าวเหนียวอะไรนะอยากจะได้ข้าวเหนียวไปแขวนเอวด้วยเหรอ
โอ้
นี่ทุกคนคือผมมาเอาข้าวเหนียวแขนแขนเอว เดี๋ยว ผมเอาข้าวเหนียวผูกเอวว่าผมไว้อยู่นี่ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะ แล้วก็ข้าวเหนียวนี่ก็ได้พาเดินเล่นแบบนี้นะครับคือผมมาเสียสละในการที่อ่าดูแลข้าวเหนียวเห็นไหมข้าวเหนียวมันดื้อนะครับทุกคนก็เลยต้องดูแลข้าวเหนียวอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับแล้วหลานก็คือเอาแค่ตัวเล็กไปนะครับซึ่งคิดว่าหลานก็น่าจะชอบใช่ไหมลูกชอบ บอกว่าชอบ
ชอบมากเลยครับ
เออน้าใหม่ชอบไหมครับ
ชอบครับ
หนักไหมครับ
ไม่ครับ
เออเห็นไหมข้าวใหม่ก็ชอบเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดินเล่นกันนะมาเร็ว มาเออเรามาเดินเล่นกันเถอะนี่ หลังจากที่ เราได้พาเด็กๆออกมาเดินเล่นนะครับรวมถึงหลานผมด้วยนะครับทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ไม่หนักครับ
<laughs> ไม่หนักเห็นปะล่ะแล้วข้าวใหม่ก็แสดงสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอ่า แล้วก็หลานผมนะครับเดินไปแล้วก็มีการหันหลังด้วยหันหลัง ไอ้พ่อหนูชอบมากเลยเนี่ยพี่ตั้งใจพาหนูออกมาเดินเล่นน่ะแล้วพี่ตั้งใจก็เลยบอกว่าอยากจะพาออกมาเดินเล่นทุกวัน ทุกวันพูด
ทุกวันครับ
เนี่ยอยากพา อยากพาออกมาเดินเล่นทุกวันครับ
อยากพาออกมาเดินเล่นทุกวันเลยครับ
เออนี่ตั้งใจก็อยากพาออกมาเดินเล่นทุกวันเพราะงั้นนะครับวันนี้นะครับเราอาจจะได้สมาชิกใหม่ในการพาน้องหมาออกมาเดินเล่นทุกวันเพราะว่าผมอ่ะไม่เคยบังคับหลานและหลานมีความเต็มใจอยากอยากลองเลี้ยงหมาดูสักครั้งหลานก็เลยบอกว่าเอ้ย อยากออกมาเดินเล่นมากๆกับพี่เก่งก็เลยก็เลยผมก็เลยลองให้โอกาสพี่เก่งไม่ได้บังคับใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อืมดีมากเดี๋ยวพี่เก่งพาไปกิน เค เอฟ ซี โอเคเนี่ยหลานทำด้วยความเต็มใจนะครับทุกคนครับนี่เห็นไหมหลานเดินหน้าตามีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสไปหมดเลยอ้าวพูดสวัสดีพี่ๆหน่อยสวัสดี
สวัสดีครับ
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกว่านี้แกต้องเต็มใจพูดยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มเห็นฟันเออสวัสดีครับใหม่สวัสดีครับใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หน้าตาแกฝืนมากเอาใหม่ยิ้มให้เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติแล้วพูดว่าสวัสดีครับผมชอบน้องหมาครับ
สวัสดีครับผมชอบน้องหมาครับ
อ่าเห็นไหมล่ะเอออูตัวเดียวไปแล้วอ่าถ้าชอบน้องหมาแล้วก็มาเดินออกกำลังกายกันเถอะเร็วๆ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเดินเร็วสิกล้องจับไม่ทัน อ่า หลังจากที่โอ๊ยเหนียวอย่าเดินเร็วเอาเหนียวอย่าเดินเร็วเหนียวอย่าเดินเร็วเหนียว หลังจากที่ผมมีหลานเข้ามาช่วยนะครับผมก็รู้สึกว่าเราเบาแรงขึ้นไปเยอะเลยนะครับหลานผมเนี่ย ผมโชคดีมากเลยนะเอ้าผมโชคดีมากเลยนะที่เกิดมามีหลานที่รักสัตว์อะไรขนาดนี้นะครับทุกคนครับผมอะเลี้ยงหมาใช่ไหมผมเลี้ยงหมาคนเดียวแล้วผมก็รู้สึกว่าเออบางทีมันก็ต้องการคนพาน้องหมาออกมาเดินเล่นแล้วแต่มันไม่มีใครที่จะช่วยดูแลไงการที่เราจะไปเอาลูกเต้าเขามาเราก็เกรงใจแต่ว่าพอวันหนึ่งนะครับทุกคนครับ มี ลูกลูกเขาเนาะก็มาขอเรามาขออาสาว่าอยากจะลองพาหมาไปเดินเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าอุ้ย เรามีความภาคภูมิใจอย่างสุดซึ้งที่น้องเขามีความรักสัตว์เหมือนเรา ใช่ไหมรัก
ใช่ครับ
รักรักสัตว์พูดรักสัตว์รักสัตว์
รักสัตว์ครับ
เออเอาไปเราเดินไปนะครับทุกคนนี่ขอฝากหลานด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้หลานแนะนำตัวผมลืมให้หลานแนะนำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินให้หลานแนะนำตัว พูดด้วยนะพูดด้วยน้ำตาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสวัสดีครับผมชื่อตั้งใจครับหาม
สวัสดีครับผมชื่อตั้งใจครับ
เฮ้ย หามมีพิรุธยิ้มยิ้มสวัสดีครับผมชื่อตั้งใจครับผมรักสัตว์ครับ
สวัสดี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าผมเดี๋ยวผมจะให้หลานผมแนะนำตัวนะครับอ่าแนะนำตัวหน่อยลูกแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อตั้งใจครับรักสัตว์ครับ
อ่า เห็นไหมแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe วุ่นวายสตอรี่แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบาย บายยิ้มยิ้ม ยิ้มให้มันดูเป็นธรรมชาติกว่านี้ หันหันหลังมาเฮ้ยหันหันหลังมาลูกเออบ๊ายบายเออ